สวัสดีครับผมเจอแค่เชอร์ดีไซน์ครับผมวิดีโอนี้ผมพามา test ไทเดนบวกห้า สามคนเหมืองครับ เออ ผมพามา test ไทเดนบวกห้า สามคนเหมืองนะครับอ่ะผมมีไทเดนบวกห้านี่ไง เห็นไหมผมมีไทเดนบวกห้ายังไม่ได้ยัดการ์ดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะยัดการ์ดเข้าไปทีละใบอยู่นะและดูว่ามันแรงเพิ่มแค่ไหนนะ เออเรามาเริ่มกันเลยนะครับคราวนี้ผมลองใส่ไทเดนบวกห้าแบบไม่มีการ์ดคนเหมืองนะ ลองดูนะครับเพียสดูพันห้า พันห้า พันสี่ พันห้าหกสิบพันสี่แปดสิบ พันห้าแล้วราวพันสี่พันห้าพันห้าพันหกครับเราราวอยู่ประมาณนี้เราราวอยู่ประมาณพันห้าพันหกนะ อ่า เราราวพันห้าพันหกนะครับ คราวนี้เนี่ยผมลอง ลองใส่การ์ดเข้าไปหนึ่งใบนะครับ ใส่การ์ดเข้าไปหนึ่งใบนะ ปาร์คเข้าไป ไทเดนบวกห้านะครับยัดการ์ดเข้าไปหนึ่งใบ แล้วคราวนี้ก็ลองมา เพี้ยนมันดู เอาพันยิงมาแล้วนะครับ อยู่ไหนล่ะอ่า ก็ประมาณขึ้นมาประมาณพันเจ็ดครับ ประมาณพันเจ็ดนะขึ้นมาประมาณพันเจ็ดนะครับ จากพันห้าพันหกถูกไหมขึ้นมาเป็นพันหกพันเจ็ดนะครับ ขึ้นมาแรงขึ้นมาอีกนิดหน่อยหนึ่งครับแรงขึ้นมาอีกนิดนิดนะครับ อ่าแรงขึ้นมาอีกนิดนิดนั่นเอง อ่าคราวนี้ยัดไปอีกใบหนึ่ง ยัดไปอีกใบหนึ่งนะครับ นี่คือการ์ดคนเหมืองนะ คราวนี้ยัดไปอีกใบหนึ่ง เป็น double bone แล้วนะ แล้วก็ลองดูนะครับ กลายเป็นพันแปดครับพันเจ็ด พันแปดหกสิบพันแปดสี่สิบ พันเจ็ดหกหกนะครับพันแปดนะครับ นี่คือสองใบนะครับ คราวนี้ยัดเพิ่มเข้าไปอีกใบหนึ่งนะครับ น่าจะอยู่ที่ราวๆพันเก้าไหม ลองดูนะครับ โอ้โหขึ้น สองพัน เลยครับยัดสามใบ พันเก้า สองพัน เลยนะครับ แรงกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับแต่อันนี้ผมยังไม่มี เอ บี นะครับ ยังไม่มี เอ บี แล้วก็ยังไม่มี ยังไม่มีเคลือบธาตุนะครับ อ่ะคราวนี้ผมก็ ยัด เอ บี ก่อนนะครับ ยัด เอ บี ให้ไนท์ก่อนนะครับ A B นะครับแล้วก็ K นะครับ แล้วก็ เอฟ แปด ออเรียนะครับ แล้วก็ เคลือบธาตุนะครับเคลือบธาตุแสงนะครับ คราวนี้ลองดู เท่าไหร่ ไปอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ครับ สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย ราวๆนั้น ลองดูอีกที สามพันสาม สามพันสอง สามพันหนึ่ง เนี่ยครับ เพียสามทีตายเลยเนี่ยครับ strength ผมอยู่แค่หกสิบสองนะยังไม่ยังไม่แปดสิบเลยนะครับ strength ผม อ่า ที่จริง strength มันต้องประมาณแปดสิบนะ น่าจะเพี้ยราวๆเกือบ สี่พัน ได้เลยนะ เดี๋ยวหาก่อนลองเพี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ มา ปราบปราบ สามพันหนึ่ง ปราบปราบ สามพันสาม ปราบปราบ สามพันสอง ปราบปราบ สามพันห้า เนี่ยครับเหวี่ยงพอสมควรเลยแหละ สามพันสี่ สามพันสอง สามพันสี่ สามพันสี่ เนี่ยครับ แรงพอสมควรเลยเนี่ยครับ นี่ถ้าเพียสโซฮีทีเดียวตายเลยเนี่ยหรือพิษหรือเพียสคนเหมืองทีเดียวตายเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองโบด้วยลองโบดูนะครับ ลองหาคนคุกมาโบดูนะ คนคุกโบเอามาโบหน่อย บ้าสี่พันเนี่ยครับ สี่พัน สี่พันกว่าเนี่ยครับ แรงมากครับโบทีเดียวสี่พัน โอ้โหสุดๆสุดๆเลยนะครับ สุดยอด นะครับเออนี่ครับก็คือไทเดนนะครับ ไทเดนสามเหมืองนั่นเอง แรงพอสมควรเลยนะครับ แรงใช้ได้เลยแหละ นี่ถ้าใส่คลิปแมนติสไปด้วยเนี่ยครับ หรือใส่ลิงแมนติสเข้าไปเนี่ยครับ คงแรงกว่าเดิมเยอะมากเลยเนี่ยครับ สามพันกว่า สามพันกว่า สามพันห้า สามพันสามเนี่ย สุดยอด แต่ถ้าลองเปลี่ยนไปใช้หอกธรรมดาดูนะแล้วลองเคลือบดูนะว่ามันจะว่าว่า damage มันจะห่างกันเยอะแค่ไหนเนี่ย คราวนี้เนี่ยผมลองปิด เอ บี แล้วก็เคลือบก่อนนะและคราวนี้ลองใช้หอกธรรมดาดูนะ จะลองเทียบ damage มันดูนะว่ามันต่างกันเยอะแค่ไหน เอฟ สาม เอฟ สี่ แล้วก็เจ็ด เพิ่ม เอส พี มาหน่อย เอส พี หมดนะครับ เพิ่ม เอส พี หน่อย โอเคคราวนี้ผมใส่หอกไอ้นี่นะ ใส่หอกแบบ มิโนทอร์นะครับใส่ เฮลเบิร์ต นะครับ อ่า สอง สองวัวนะครับคราวนี้มันไอ้แต่คนคุกมันเป็นขนาดกลางนะครับ ลองเพียสดู สองพันหก นะครับ สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันห้า สองพันสี่ สองพันห้า ต่างกันเป็นพันเลยครับ คือถ้าถ้าใส่การ์ดคนเหมืองและใส่ไทเดนไปสามรูเนี่ยห่างจากหอกปกติเนี่ยเป็นพันหนึ่งเลยครับ damage ห่างกันพันหนึ่ง พันหนึ่งได้เลยเนี่ยครับ damage ห่างกันเห็นแบบเห็นชัดเจนเลยว่า damage เนี่ยมันต่างกันเป็นพันเลยเนี่ย โอเควันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาวิดีโอหน้าผมจะมารีวิวเซต เอส พี ด้วยนะครับเซตเพิ่ม เอส พี ได้เยอะๆนะครับสำหรับคนที่ ต้องการที่จะใช้ เอส พี เยอะๆนะครับอ่าเดี๋ยวมารีวิวเซต เอส พี กันนะครับสำหรับคนที่แบบเพียส แบบกะว่าจะใช้ skill โดยที่เพียสโดยไม่หยุดเลยเองนะครับ วันนี้ก็มารีวิวไทเดนสามคนเหมืองให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับเออกดถูกใจนะครับและกดติดตามให้ด้วยนะครับและกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดวิดีโอหน้านะครับวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย